สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแฟบอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์รถอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวิน วันนี้นะคะเรามาดูกันที่ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า เอส นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าราคาไม่แพง เรามาดูบอดี้รอบคันแล้วก็ออปชั่นคันนี้กันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้ค่ะ มาพร้อม ล้อเวลสี่ล้อ เป็น D-Max สี่ประตูสีขาวมุกนะคะ คันนี้แบบเดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ D-Max สี่ประตูปี สองพันสิบห้า คันนี้มาพร้อมกับล้อเวลสี่ล้อแบบนี้เลย ล้อสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะสีขาวมุกนะคะ คันนี้คือแบบเดิมๆสวยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเราดูด้านหน้าด้านหลังรอบคันกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปค่ะ อ่าภายในคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สีดำทั้งคันเป็นพวงมาลัยธรรมดาเป็นเกียร์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเล่นจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เป็น ซี ดี ได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นแอร์ปกตินะคะคันนี้คือเปิดปุ๊บก็ติดปั๊บ คันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะสองฝั่งเลยคือว่าคันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เรื่องความปลอดภัยไว้ใจได้ อันนี้กระจกจะเป็นระบบไฟฟ้า ไม่ใช่มือหมุนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้าง อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ห้องเครื่องคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งคัน น็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ให้ดูน็อตกันบ้าง น็อตไม่มีขยับเลยสักตัวนะคะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเรียงตัวกันเหมือนเดิมนะคะ ของเรานะคะ ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ กรณีเงินจอง หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นการล็อกรถไว้ให้ลูกค้าแล้วก็นัดเซ็นไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ กรณีเงินจองเซ็นไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านเราคืนเงินจองเต็มจำนวนนะคะ ยกเว้นลูกค้าจองเข้ามาแล้วยังไม่เซ็นไฟแนนซ์แต่ขอยกเลิกสัญญาอันนี้ทางร้านไม่คืนเงินจองนะคะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ลูกค้านานหนึ่งปีเต็มนะคะ บริการฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกหนึ่งปีเต็ม เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายการภายในห้องเครื่องเราดูแลลูกค้าผ่านศูนย์นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านสามารถติดตามได้ที่เพจร้านอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวินนะคะ หรือจะเป็นที่ช่อง YouTube อัมโฮมคาร์รถมือสองสะพานสี่บ่อวินนะคะหรือจะติดต่อที่เซลล์ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง หก ห้า เก้า สอง นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ